สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ สามารถดูได้ มีความแม่นยำเหมือนกันหมดทั้งนั้นเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบในแต่ละหมอดูในแต่ละท่านนะคะ โอเค แล้วก็คลิปความรักของเขานะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ จะมีคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ อาอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของแต่ละคนแล้วกันเนาะ มาเรามาดูกันนะคะ คนโสดชาวราศีมิถุน มาเช็คสถานการณ์หรือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หกดาบ Knights ถือถ้วย The Lover อ่า คนโสดชาวราศีมิถุนคะ เหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เนาะ โบรู้สึกว่าคุณน่าจะ สามารถประคับประคองความรู้สึกตัวเองนะคะ เหมือนผิดหวังในเรื่องของความรักมาเนาะ ก็สามารถประคับประคองความรู้สึกตัวเองหรือว่า move on ออกมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ขึ้นหกดาบเนาะ คือมันก็ผ่านเรื่องแย่ๆ ผ่านเรื่องร้ายๆ เศร้าๆ ที่ทำร้ายจิตใจคุณมาพอสมควรเนาะ แต่ว่ามันก็แลดูเหมือนว่าพอคุณ move on ได้แล้วเนี่ย ก็จะมีเหมือนคนเข้ามานะคะ เข้ามาชอบ เข้ามาสนใจ หรือว่าเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ มีกรกฎพิจิกนะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเนี่ยแหละค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมิถุนด้วยกันเองนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ อืม เข้ามาสนใจ เข้ามาชอบ อาจจะมีการทักแชท มีการได้เจอตัวเจอหน้ากันนะคะ หลัง คือเหมือนเขาน่าจะแบบส่องๆว่า เออ คุณน่าจะอาการดีขึ้นแล้วนะคะ มองเห็นว่าแบบ คุณน่าจะแบบเข้าจีบคุณได้แล้วแหละ เออ ประมาณนี้นะ มาดู ความรักค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ คนโสด เป็นยังไงบ้างคะ ขอห้าใบ อืม ไนท์ถือถ้วย สิบถ้วย หกเหรียญนะคะ หกเหรียญ ห้าคทา แล้วก็สองเหรียญนะ โปรู้สึกว่าความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ นอกจากมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาคุย เข้ามาคุยใหม่ หรือว่าคุณอาจจะไปสนใจใครก็ได้นะคะ ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย พอเหมือนมีคนใหม่เข้ามานะคะ ก็มี energy ของคนเก่าๆวนๆกลับมาเข้ามาเหมือนกันนะ เออ เข้ามาให้เสียวๆอยู่เหมือนกัน ก็คือเอาจริงๆอะโปรู้สึกว่าในเรื่องของความรู้สึกของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความแบบแข็งแรงทางด้านจิตใจเราพอสมควรเนาะ อาจจะด้วยอยู่กับครอบครัว มีเวลาได้อยู่กับครอบครัว มีความใกล้ชิด แล้วก็เหมือนไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเพิ่มมากขึ้นน่ะ ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย ก็เหมือนจะแข็งแรงขึ้นบ้างละนะคะ แต่ว่าก็ดันมีปัจเจกปัจจัย เช่นคุณอาจจะยังไปนึกถึงหรือมี energy เป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆที่คนเก่าๆในชีวิตคุณนะคะ วนกลับมาติดต่อพูดคุยขอโอกาสกับคุณอีกครั้งเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีความรู้สึกย้อนแย้งตีกันในหัวพอสมควรนะคะ ว่าเขาจะกลับมา เขาติดต่อมาให้เรารู้สึกหวั่นไหวนั่นเอง ทีนี้มาดูกันต่อ เขาคนนั้นค่ะ เขาเป็นใครคะ คนเก่าๆในชีวิตคุณเนี่ย เป็นคนที่คุณเคยเดินออกมาจากเขานะคะ ทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่เนาะ การที่คุณเดินออกมามันอาจจะเป็นเรื่องของการมีคำพูด มี การพูดคุยหรือว่าอะไรกันที่ไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ คุณเลยก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา หรือเขาอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกนั่นเอง นะคะ เนี่ยคุณทั้งคู่แบบเป็นคนที่เหมือนมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันมีความโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วค่ะว่าความรู้สึกมันก็แบบเหมือน energy แบบ อีโก้ต่างๆมันก็แบบ ตีกันตรงกัน แล้วก็ที่จริงแล้วอะการที่มีคำพูดที่ไม่ดีใส่กันอะนะคะ การใช้คำพูดที่ไม่น่ารักใส่กันแบบบางทีเขาอาจจะพูดประชดคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความโกรธด้วยความอารมณ์ร้อนอะ มันก็เป็นปัญหาเก่าๆที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณน่าจะแบบเบื่อแล้วก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากเขา ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าเขากลับมาคราวนี้เนี่ย เขาหกเหรียญนะ สองเหรียญวนกลับมา วนๆเวียนๆในชีวิตคุณตัวเนี้ย เขากลับมาทำไม The Judgment Empress แล้วก็ราชินีถือคทาโบรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเพื่อขอความช่วยเหลืออะไรคุณบางอย่างนะคะ เขารู้ว่าคุณน่าจะช่วยเหลือหรือว่า support เขาได้ เอาจริงๆคุณน่าจะมีการช่วยเหลือ support กันอยู่ตั้งนานแล้วแหละเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้เนาะอาจจะเป็นในเรื่องของ เรื่องบางอย่างที่เขาอยากจะให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ อาจจะเป็นงานที่เขาทำหรือ ต้องการคำปรึกษาต้องการคำแบบ ชี้แนะหรือว่าแบบมีเพื่อนไปทำธุระด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ กลับมาทำไม นะเนี่ยอยากจะกลับมาขอความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งเขาก็ ลังเลแหละนะคะ แล้วก็คิดอยู่นานคิดวิตกกังวลหรือว่าการที่เขากลับมาติดต่อ หรือว่าคุณเห็นว่าเขาแย่ มันก็เลยทำให้คุณลังเลนะ แต่คุณก็จะนิ่งๆค่ะ ไม่ได้ take action อะไรเยอะแยะนะ นะคุณความรู้สึกของคุณน่าจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ เดินหน้าไปเยอะมากคุณน่าจะนิ่งใส่เขา แล้วก็ได้แต่คอยดูคอยสังเกตอยู่ห่างๆโดยที่ไม่ได้ take action อะไร คือคุณรู้แหละว่าคุณอะ ช่วยเขาได้ แล้วก็ภาระของเขาในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันค่อนข้างหนักคุณรู้นะ แต่คุณเลือกที่จะบล็อกแล้วก็ตัดไป อาจจะเป็นด้วยคุณน่าจะ move on ได้มาแบบเยอะมากๆในเดือนนี้นะอ่ะทีนี้ก็ตัดสินใจดูแล้วกันเนาะบางคนอาจจะยังแบบอยากจะรอคนเก่าอยากจะเจอคนเก่า แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่รอไม่ตัดสินใจเพราะรู้สึกว่าเขาก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาให้จุกจิกกวนใจคุณบ้างแหละ คุณก็ตั้งรับแล้วก็รับมือให้ดีๆแล้วกันเนาะ เรื่องที่เขาจะขอให้คุณช่วยคืออะไรคะ มันเป็นเรื่องที่เขาไม่สบายอกสบายใจนะคะบางคนอาจจะแบบเอ่อติดพนัน บางคนอาจจะมีการติดพนันบ้างอะไรบ้างนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะแบบเกี่ยวกับคนหมู่เยอะคนหมู่มากนะคะ เป็นเรื่องที่เขาไม่สบายใจแล้วมันก็คาราคาซังมานานบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่ที่ที่ต้องทำต่อเนื่องกับคุณหรือว่าเกี่ยวข้องต่อเนื่องกับคุณอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบรู้สึกว่ายังอยากจะขอความช่วยเหลือขอ เอ่อให้คุณแบบอยู่ในชีวิตกับแบบกลับเข้ามาในชีวิตกับเขากลับมาพูดกลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมได้ไหมอาจจะด้วยในฐานะของคนรู้จักหรือว่าคนของความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะเออน่าจะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ Oracle ค่ะออกมาบอกว่าอะไรบ้าง มันเหรียญมันมีสองด้านเสมอนะคะโบรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับประมาณว่าคุณอาจจะต้องตั้งรับนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของคุณให้ดีๆอ่ะอืมเอ่อคือโกรธก็โกรธอ่ะอืมคุณอาจจะ มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องใส่หน้ากากใส่เขาหรือว่าอาจจะต้องเย็นชาใส่เขาไปเลยเพื่อตัดขาดนะคะบางอย่างมันมันมีบางอย่างที่เขาปกปิดแล้วก็ไม่ได้บอกคุณโดยทั้งหมดอ่ะ อืมมันยังเป็นแบบ Confusion โบรู้สึกว่าคุณน่าจะรับรู้ได้ด้วยเซนส์สัญชาตญาณว่าเรื่องบางเรื่องอันไหนคือสิ่งที่คุณควรทำหรือควรช่วยเหลือนะคะ เขากลับมาเพื่อที่จะเรียกร้องดึงดูดความสนใจ ใช้ความแบบ เสน่ห์เรียกดึงดูดในตัวคุณหรือว่าเขารู้ว่าแบบคุณยังอยากเจอเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าอยากตัดโบรู้สึกว่าก็ตัดแสดงการแสดงความรู้สึกว่าอยากคุยหรืออยากเจอไปเลยนะคะ เพราะไม่งั้นนะมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างดึงดูดให้วนกลับไปวนในลูปเดิมได้อีก ลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะ ธนู มิถุน กรกฎนั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีมิถุนค่ะ สถานการณ์เหตุการณ์ของคุณก่อนหน้านี้ เป็นยังไงบ้าง พลังงานเนาะ The Tower The World ห้าถ้วย โอ้ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในกรองนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงหรือว่าคุณถามถึงในเดือนนี้นะคะ โบรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณมีสถานการณ์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันกระทันหันเลยนะคะ ทางด้านความรู้สึก ทางด้านความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือน ถูก มีการ ถูกปรับเปลี่ยนไปหรือว่ามีการลดสถานะความสัมพันธ์กันลงมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดการทำร้ายจิตใจกันขึ้นมานะคะ คุณเลยค่อนข้างเศร้าแล้วก็ไม่โอเคอะ แต่ว่าคุณก็เหมือนมีการปรับเปลี่ยนหรือลดสถานะลงที่ชัดเจนมากๆ อาจจะคุยกันทุกวัน อาจจะลดหายลงนะคะ หรือว่าแบบไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้เจอกันไปเลยนะคะ ความเศร้ามันคอน energy มันค่อนข้างเยอะมาก แต่คุณก็จบกันสวยนะ เหมือนปัญหาที่คุณไปไปรับรู้มา คุณอาจจะไปรับรู้ในเรื่องที่เขามีความลับปิดบังกับคุณ แล้วคุณไปรู้โดยบังเอิญ รู้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ แล้วคุณก็เลยเหมือนมีการตกลง มีการพูดคุยว่าความสัมพันธ์นี้มัน เราควรมีการปรับลดหรือเปลี่ยนแปลงสถานะให้มันเรายังอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อนกันได้ดีกว่านี้ ดีไหม ดีกว่าเดินต่อ เออ ประมาณนี้เนาะ มาดูข่าวแล้วความรักของคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพฤษภในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ อืม ความสัมพันธ์เนี่ยโบรู้สึกว่าในเดือนนี้น่ะน่าจะมีความชัดเจนที่เกิดขึ้นมากกับรูปแบบของความสัมพันธ์ มีการพูดคุย มีการตกลงกันที่ค่อนข้างชัดเจน แบบ เห็นแบบอยากเห็นได้ชัด คุณอาจจะมีการนิ่งเฉย มีการนิ่งเงียบใส่กันนะคะ แต่ไออารมณ์ของความนิ่งเงียบ ใส่กันเนี่ย มันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากได้เหมือนกัน นะคะ บางคนเนี่ยเหมือนพอมีการลดสถานะลงนะคะ ก็อาจจะแบบมีคนมีมีการเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาคุย เข้ามาทำความรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีการ move on ไปอย่างเห็นได้ชัดในสื่อโซเชียลออนไลน์ คุณน่าจะไปรับรู้ว่าอ่ะหรือว่าเขาน่าจะไปรับรู้ว่าคุณเนี่ย พอมีการลดสถานะคุณก็มีการแบบทำตัวเองให้แบบดีดูดีขึ้น เป็นที่สนใจเพิ่มมากขึ้น หรือว่าไปรับรู้ว่าคุณเนี่ย มีคนเข้ามาสนใจก็ได้นะคะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่หงุดหงิดแบบพอสมควรเลยเนาะ ก็เลยเหมือน ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบใส่กันนะคะ นิ่งเงียบใส่กันเยอะมาก แล้วไอ้สภาวะของการนิ่งเงียบใส่กันเนี่ย มันก็เลยทำให้ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดมาก แล้วก็วิตกกังวลพอสมควร มันเหมือนกับประมาณว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดมาก แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบอ่าหลั่นล้า ทีนี้มาดูกัน ในเดือนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ในเดือนนี้นะคะโบรู้สึกว่าคุณน่าจะมีการไปพบปะเจอเพื่อนนะคะ คนในครอบครัวนะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะ คุณก็เอ่อค่อนข้างอะโบรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างที่พอความสัมพันธ์เนี่ยมันมันจบลง มันไม่ได้จบลง มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือลดสถานะกัน คุณก็ค่อนข้างที่จะพยายามหาความสุขให้กับชีวิต หาเหมือนได้ไปเจอเพื่อน ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีได้ไปเฉลิมฉลอง อืมโบรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณน่าจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น นะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้นตรงที่ว่าจะจะเดินทางไปทางไหน จะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน คุณน่าจะตัดสินใจที่ ชัดเจนแล้วมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ แล้วแนวโน้มมันก็เป็นในเรื่องของโอเค ในเรื่องที่คุณไปรับรู้มา มันอาจจะเป็นเรื่องที่ คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะทำร้ายความรู้สึกคุณพอสมควรในเดือนนี้คุณน่าอาจจะ เอ่อเลือกที่จะตัดความความสัมพันธ์กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนนั้นไปเลย หรือการที่เห็นเงียบหายกันไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นคำตอบ ได้อย่างหนึ่งว่าตัดสินใจแบบไหนไปแล้วนะคะ คุณน่าจะใช้ความคิดใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีการบล็อก มีการตัด ปิดกั้นความการมองเห็นบางสิ่งบางอย่างไปแล้วด้วยนะคะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะมาอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตใช้ความคิดอยู่กับตัวเองในการดูแลในการ healing ตัวเองในการรักษาตัวเองในรักษาจิตใจเอาจริงๆเรื่องที่คุณไปรับรู้น่ะมันน่าจะแบบ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณมากเลยพอสมควรนะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะไม่เลือกตัดแบบฉาบความสัมพันธ์นี้ขนาดนี้นะ แต่มันก็อาจจะมีความลังเลหรือว่าเขาเองอาจจะยังวนๆเวียนๆกลับมาที่นี่โบไปดูหน่อยนะ ว่าไอ้เรื่องที่คุณไปรับรู้มาเนี่ยมันคือเรื่องอะไรคะ คุณอาจจะรับรู้ว่าเขาเองนะคะยังมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตนะคะยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนอื่นในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่าๆหรือว่าเป็นคนที่เขาเคยคิดอยากจะคุยเคยอยากจะอะไรอยู่แล้วเงี้ยค่ะคุณน่าจะไปเห็นใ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 นหลักฐานเหล่านั้นว่าเออเขายังมีการติดต่อสื่อสารแล้วคุณน่าจะแบบไม่โอเครับไม่ได้ นะนะเขากับคุณเขากับเอ้ยเขากับคนนั้นคนที่เขาติดต่อโบรู้สึกว่าก็น่าจะมีระยะทางอะแล้วคนที่ติดต่ออะโบรู้สึกว่าเขาก็น่าจะแบบ คนที่เขาติดต่อก็น่าจะยังโสดด้วยอะเลยทำให้มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเริ่มไม่โอเคว่าเออเราความสัมพันธ์กับเราถ้างั้นถ้าคุณยังอยากจะมีเขายังอยากจะคุยกับเขาคนนั้นอยู่คุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์จะดีกว่า คุณจะทำยังไงต่อไปคะ คุณน่าจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ take action อะไรกับเขาเพิ่มเติมนะ อืมโบรู้สึกว่าคุณน่าจะนิ่งเงียบๆนะคะบล็อกหรือว่าจะได้แอบดูแอบส่องอยู่ห่างๆเท่านั้นแหละ แต่ไม่ลงไป take action หรือไม่ทำอะไรต่อเลยนะ แล้วเขาคนนั้นจะทำยังไงต่อ เขาคนนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณบ้างพอสมควรนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะต้องพยใช้ความพยายามที่จะติดต่ออยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะยังมีคุณอยู่ในชีวิตก็ไม่มันก็ไม่เชิงอะแต่อยากจะพูดอยากจะคุยอะนะแต่ว่าด้วยความที่อารมณ์ตอนนี้อะไรหลายๆอย่างนะคะมันเป็นจังหวะที่เขาเองก็ขอดูจังหวะดูสถานการณ์หลายๆอย่างก่อนว่าจะติดต่อหาคุณมาทางไหนแต่โบคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะภายในเดือนปลายๆเดือนนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารมาอาจจะด้วยอะไรสักอย่างคำพูดบางคำพูดหรือทักทายอะไรบางอย่างเข้ามานั่นแหละนะคะคุณก็อาจจะต้องเตรียมรับมือดีๆนะ มาดู Oracle จ้า อ่ะ หล่นหล่นมาเองอะ No commitment นะคะในเดือนนี้น่าจะมีการเอ่อ convert หรือว่าตัดสินใจจะไม่ commitment กันต่อไปนะคะคุณน่าจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณนะคะ unstable relationship นะในเดือนนี้คุณน่าจะไปรับรู้เหตุการณ์บางอย่างแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มั่นคงมันยังแบบดูเหมือน ยังไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่พาไปสู่ความชัดเจนได้ มาดูลัคนาราศีค่ะ หรือวันเกิด พิจิก กุม และก็ธนู แล้วเราไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีมิถุนค่ะ เราดูเหตุการณ์หรือสถานการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง เก้า แปดถ้วย Page of Pentacles แล้วก็สิบดาบ สถานการณ์ของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ หรือพลังงานหรือ energy ก่อนหน้านี้ คุณน่าจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์อันค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้เนาะ การแบบผ่าน การต้องแบบ แบกรับภาระหนัก คุณน่าจะเพิ่งผ่านพ้นในจุดๆนั้นมานะคะ แล้วก็เหมือน ในสถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้น เพิ่มเหมือนกับมีสภาพคล่องทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผ่านจุดที่แบบแย่ที่สุดใน ช่วงหลายๆ เอ่อ วีค หลายๆเดือนที่ผ่านมานะ ปัญหาเหล่านั้นน่ะ มันน่าจะแบบต้องทำงานหนัก ต้องทำการบ้านหนัก หรือว่าต้องแบบแบกรับภาระทุกอย่างในครอบครัวค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ แต่ว่าคุณก็น่าจะประคับประคองแล้วก็ผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้วนะคะ หรือบางคนบางเคสในสถานการณ์เนี้ย อันนี้อ่านได้สองแบบ ก็รู้สึกว่าคุณอาจจะ เอ่อ เหมือนเพิ่งปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อจะหาสิ่งที่ดีกว่า บางคนอาจจะเพิ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการทำงานนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นทำงานใหม่ใน ใน ในรูปแบบอาจจะเป็นรูปแบบเดิมๆก็ได้อะค่ะ แต่ว่าพอเริ่มต้นทำงานใหม่ แต่ว่ามันก็ยังมีภาระมีงานนะคะ มีความรับผิดชอบที่หนักเพิ่มมากขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะว่าความรักในเดือนนี้นะคะของคนมีคู่ชาวราศีมิถุนเป็นยังไงบ้าง The Strength หกดาบ รู้สึกว่าชาวราศีมิถุนนะ ทั้งคนโสดทั้งคนคุยความสัมพันธ์ไม่เช่นเจนเนี่ย ไพ่หกดาบนี้ตามมา ตามมาทุกสถานะเลยนะคะ อืม อ่ะ หรือ อันนี้ก็น่าคิด อันนี้ก็น่าคิด พอไพ่ขยายมาสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะมีการเพิ่งปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ บางอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่คุณทุกข์ใจ บาง เป็นเรื่องที่คุณอยากจะแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ แล้วก็ในเดือนนี้คุณน่าจะได้รับการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะ บางคนบางคู่อาจจะอยากตั้งท้องมีบุตรมีลูกนะคะ แล้วก็รอข่าวดีอยู่นะคะ ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่จะมีบุตรนะคะ หรือว่าตั้งครรภ์บางคนอาจจะ เอ่อ ไม่ได้มีโดยธรรมชาติอะอาจจะมีโดยการแบบทางวิทยาศาสตร์นะคะไปปรึกษาคุณหมออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในเดือนนี้โปรู้สึกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งบุตรมีครรภ์มีลูกอะไรมีน้องนะคะประมาณนี้เนาะเหมือนจะได้รับข่าวดีนะคะ The Empress นะคะ Page of Cups นะแล้วก็หกถ้วยออกมาอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวในเรื่องการมีน้องมีบุตรมีลูกหรือว่าได้รับข่าวสารที่ทำให้คุณชื่นใจเกี่ยวกับเด็กๆก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะหลังจากที่เคร่งเครียดแล้วก็ไอ้นี่กันมานานพอสมควรเออประมาณนี้ สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมมีบุตรมีลูกในช่วงนี้นะคะก็เอ่อพยายาม safe safe กันไว้นิดนึงเนาะอืม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในที่เนี้ยก็ดูได้อาจจะแบบมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเดินทางกลับไปบ้านนะคะกลับไปหาญาติผู้ใหญ่ก็ได้เนาะแล้วก็พอมันไปแบบ ไปเจอสถานที่เก่าๆสถานที่ในอดีตอะไรประมาณนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ การไปเจอคนเดิมๆคนเก่าๆนะคะแต่ว่าก็เหมือนได้แต่เจออะค่ะก็อีกฝ่ายหนึ่งก็อย่าไปงอนอย่าไปน้อยใจนะถ้าถ้าไปเจอแบบแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรของเขาก็ด้วยสถานะอะไรหลายๆอย่างที่มันผ่านไปแล้วเนาะเขาก็พยายามจะทำให้เห็นว่าอีกฝ่าย ถ้าคุณเป็นคนไปเจอเนาะก็อาจจะพยายามทำให้เห็นว่าเออเขามั่นคงกับคุณนะเขาแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วอะไรอย่างงี้ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงต่อคะขยายสิ หนึ่งคทา อ่าเขานะคะถ้าสมมุติว่ามีการได้ไปวนได้ไปเจอนะคะหรือเห็นเขาไปพูดคุยกับคนในอดีตหรือว่าคนที่เคยคุยเคยเจอนั่นแหละนะคะเขาก็อาจจะแบบ มีปัญหาที่ทำให้จุกจิกกวนใจกันบ้างอันนี้ก็พยายามแบบ อืม พยายามอย่าให้ อย่าให้มันเกิดปัญหาโบรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีความชัดเจนมีความ <tsk> เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แสแสดงสถานะชัดเจนว่าเออเขาไม่ได้คิดอะไรแล้วนะคะแล้วก็มั่นคงกับคุณจริงๆอะอืม เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงจากคนอดีตการงอนกันการแบบเอ่อเขาเรียกว่าไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ เอ่อทะเลาะกันใหญ่โตอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย อืมเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้มันเป็นการทะเลาะกันใหญ่โตขึ้นมาจริงๆนะมีแนวโน้มนะมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์มันแบบเออลามบานปลายใหญ่โตอะไรกันขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการเชื่อใจการมั่นใจกันนะคะเป็นสิ่งสำคัญและโบรู้สึกว่าทางนู้นเองเขาก็ค่อนข้างที่แสดงความมั่นคงแสดงความมั่นใจให้คุณได้รับรู้อยู่แล้วว่าเออมันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเขาโฟกัสไปที่คุณรักครอบครัวโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินการงานนะเขามีความมั่นคง ในความรักนะคะเขาให้เขาค่อนข้างที่แสดงชัดเจนแหละว่าเขาแบบ ไม่ได้ ไม่ได้จะกลับไปไม่ได้จะสนใจไม่ได้ไปโฟกัสอะไรเขาโฟกัสแค่ปัจจุบันเท่านั้น นะ แล้วคุณเองโบรู้สึกว่าการที่เขาพยายามทำให้คุณมั่นใจอะคุณก็น่าจะได้รับคำตอบที่พึงพอใจนะคะ เดี๋ยว justice เนาะก็เคลียร์กันดีๆลงตัวกันดีๆนะคะ อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกันเนาะ เพราะว่าบางทีบางอย่างเรื่องเล็กๆอาจจะเป็นเรื่องที่บานปลายใหญ่โตได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเหนื่อยในความสัมพันธ์มากๆเนี่ยมันความสัมพันธ์มัน toxic อ่ะมันก็จะไม่ enjoy กันน่าดูนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขามีให้แก่กันกับคนนู้นเนี่ยโบรู้สึกว่าก็มันก็จะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละนะนะมีมีแต่คุณแหละที่คิดมากหรือว่าวิตกกังวลไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็รับมือนะคะ แล้วก็มีสติอยู่อย่าแบบขี้งอนขี้น้อยใจนะ แต่ชาวราศีมิถุนโบรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนคิดไวพูดไวอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็มีเหตุมีผลในตัวพอสมควรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องตั้งสตินิดนึงนะคะเนาะด้วยบริบทของไพ่โบรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องน่ากังวลหรือน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงทะเลาะกันเท่านั้นเองนะคะ มาดู Oracle ค่ะ Separation นะคะ อาจจะด้วยระยะทางระยะห่างอะไรในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องห่างมีการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันน้อยลงอะไรประมาณนี้เนาะโบรู้สึกว่า new chapter นะคะ ก็อาจจะเป็นบทเรียนบททดสอบการเรียนรู้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะ ให้เข้มแข็งนะเนี่ยในเดือนนี้มีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ใช้เหตุและผลแล้วก็ตั้งรับความรู้สึกดีๆนะคะ แต่จากไพ่พื้นดวงโบรู้สึกว่าก็ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลอะไรอะนะโบรู้สึกเขาค่อนข้างมั่นคงกับความรักกับคุณมากลัคนาราศีของคุณหรือเขาค่ะหรือวันเกิดนะกรกฎ พิจิก แล้วก็กัน โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดูดวงให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์และการกดติดตามนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง MuMinimal ด้วยนะคะ วันนี้โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย